สวัสดีครับผมมาลุยกันต่อครับเดี๋ยวแฟนๆชาลเก้04กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะน้อยใจครับเรามารับชม การจำลองแมตช์การแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันต่อใน FIFA 19 ครับเป็นอีกคู่ในค่ำคืนประจำวันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์เวลาตี 3ครับชาลเก้04เปิดบ้านดวลกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สำหรับชาลเก้04ตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมนีก็ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นรองแชมป์ของกลุ่มดีมานะครับส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แข่งมากกับลิเวอร์พูลไป 1 นัดตอนนี้ครับ ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ด้วยฐานะแชมป์ของกลุ่ม F ครับมาเจอกันก็ วันนี้ชาลเก้ต้องเป็นเจ้าบ้านก่อนครับ ได้ข่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจัด ทัพเต็มอัตราศึกครับที่จะบุกมาเก็บตุนชัยให้ได้มากที่สุดในเกมนี้ครับซึ่ง น่าจะเป็นชุดที่ดีสุดอีกชุดหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงาน เจ้าบ้านอย่างชาลเก้04 3 นัดหลังสุดเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับ แพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป 1-3 แล้วก็เสมอกับทางด้านไฟบวกมา0-0ครับส่วนแมนซิตี้ครับ ฟอร์มโหดมากๆครับชนะเอเวอร์ตันมา 2-0 ถล่มเชลซีไป 6-0 แล้วก็ ชนะทางด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไป 4-1 นี่เป็นเกมสำคัญของทั้งแมนซิตี้แล้วก็ชาลเก้04นะครับ เกมนี้ผู้มาเยือนเนี่ยจะขาดจอห์นสโตนบราโวแล้วก็เบชแฟงเมดี้รวมทั้งฟาเบเดียลแล้วก็อาจจะเป็นกาเบรียลเชซุสด้วยนะครับ สองทีมนี้เคยเจอกันก็เมื่อปลายปีก่อนครับเป็นแมนซิตี้ที่ บุกมาชนะทางด้านชาลเก้04ได้2-0นะครับผลงานฤดูกาลนี้ช่วงนี้ก็ชาลเก้ ฟอร์มไม่สู้ดีนะครับต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับขอบคุณเพื่อนที่แนะนำแมตช์นี้มาครับทั้งแฟนๆของชาลเก้แล้วก็ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ทำช้าไปบ้างก็ขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มาอีกครั้งหนึ่งครับผม เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้ครับ ชาลเก้04กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โหบรรยากาศที่สนามวันนี้รายละเอียดชัดเจนเต็มรูปแบบเลยนะครับนี่เป็น แอนิเมชันของ FIFA 19 นะครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งชาลเก้เดี๋ยวเรารายงานตอนที่เริ่มการแข่งขันเลยกันแล้วกันนะครับรายชื่อขึ้นมาเป็นแถบแบบนี้นะครับบอลฝั่งชาลเก้ลุยขึ้นมาก่อนแล้วแมคคานี่ได้ยิง ตรงตัวของ เอเดสันนะครับ ผู้รักษาประตูนี้เป็นทางด้านราฟเฟมันนะครับดานิเอลคาลิกูลี่ครับกองหลังแล้วก็ซาลินซันเน่ มาติยานาตาซิสครับ บาสเตียนออกซิก้าต้องมาดูจังหวะขึ้นเกมของแมนซิตี้กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวอ่านรายชื่อตามที่ตัวเล่นสัมผัสบอลเลยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแถบรายชื่อขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับมงตั้งมาที่ดาบิซิบาครับไหลมาทางซ้ายราฮิมสลิงจะให้กับกุนาเกโร่ครับ โอ้แมนซิตี้ มีการได้บุกกันแล้วครับกุนซือคนเก่งของพวกเขาครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากล้องจะมา กับปีนี้นี่มีลุ้นแชมป์รวมหนักๆถึง4รายการครับแมนซิตี้ลงเตะต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ ครับบอลมาทางขวาผ่ามาเองครับมาร์ควูดไม่ผ่านเฟร์นันดิโญติดแล้ว แก้ไขที่คาริคูรี่ เบิร์กซาเลอร์ครับ ให้ติดราฮิมเซอร์ลิงครับแย่งกลับมาได้ครับแมนซิตี้เฟร์นันดิโญอยู่ตรงกลางครับเลือกราฮิมเซอร์ลิงสเตอร์ลิงวนย้อนมา ดาบิซิบา ซิลบาตั้งใหม่ครับเฟร์นันดิโญกลางที่กุนาเกโรมาทางขวาเควินเดบรอยที่มาแล้วเลือกตรงนี้มันย้อนเบรโดซิลบาครับมาใหม่แล้วเกวินเดบรอยโอ้โห ว่าเหมือนจะไปลื่นนะครับบอลเลยไปถึงลาเฟมันเก็บได้ครับฝั่งของเชลซีเปิดยาวขึ้นหน้ามา มงตั้งครับแมคคานี่ตรงกลางเสียกับแมนซิตี้ครั้งนึงครับกูนาเกโร เควินเดบรอย เล่นกับเฟร์นันดิโญชิงเร็วมาถึงดาวิดซิลบาจะ 1-2 โอ้โห แบร์นาโดซิลบาได้เติมขึ้นมานะครับ ฟอร์มดีครับเบิร์กซเลอร์กลางมาบ้างที่มาร์คุสเล่นชิงกับเบิร์กซเลอร์ พามาเองมากครับกองหน้าตัวเบาต้องครอสเข้ามาติดโอตาเมนดี้ครับ อันนี้ยืนคู่กับไอเมริกลาป็อกในแนวรับของฝั่งแมนซิตี้นะครับ ทางด้าน นิโคลัสโอตาเมนดี้ซินเชนโกครับให้มาโอ้โหแล้วดาบิซิบาใช้ความเร็วของราฮิมเซอร์ลิงอยู่ทางซ้ายสเตอร์ลิงล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ย้อนมาไกลครับ เฟร์นันดิโญแมนซิตี้ขึ้นมาในกรอบของชาเก้04กันหลายตำแหน่งแล้วครับ เฟร์นันดิโญเลือกเดบรอยดึงมาเฟร์นันดิโญแล้วกลับมาที่เดบรอยยิงคู่ได้ยิงอัดเข้าไปครับติดเบนเทเลบจังหวะสวนกลับของชาเก้04ทำเร็วไม่ได้ เอาสิบกาแล้วมาทางขวาพื้นที่เปิดครับมาคูดกระชากมาดวลกับซิจิโก้ดึงจังหวะรอซ้ายตรงกลางมีเพิ่มมาแล้วมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมันลึกไปหน่อยนะครับแม่ดาวิดเบนทาเลบครับจะให้กับมาคุด ไม่เข้าใจกันนะครับโอ้เป๊ปกอริล่าจังหวะเมื่อสักครู่ก็มีออกการเซ็งลูกทีมครับ มาร์คอูดไปพลาดครับ ติดเฟร์นันดิโญคุมสถานการณ์แดนกลางไว้ได้ครับแมนซิตี้ มีช่วงจังหวะที่ชาลเก้04ได้สวนกลับมาบ้างนะครับ ราฮิมสดิงวันนี้โดนประกบเลยครับ ดานิเอลคาลิกูรี มาต่อแมคคานีออกมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับบาร์กอุดเปิดเข้ามาพุ่งแล้วโอ้โหได้โค้ง1-0ครับโอ้โหกุยโดเบิร์กซเลอร์ ประตูของชาลเก้04ครับนาทีที่27ครับโอ้โหจังหวะครอสเข้ามาครับใช้ความสูงใหญ่ของกุยโดเบิร์กซเลอร์ครับ1-0ครับเจ้าบ้านชาลเก้04นำแมนซิตี้ไว้ก่อนครับ โอ้ดูเจาะทางด้านริมเส้นด้านข้างครับ มาร์คอุดเปิดเข้ามาแล้วก็นี่ครับโขกโอ้โหเน่งๆครับ ตัดหน้าโอตาเมดี้ได้ก่อนนะครับ ลุยเดอร์เบอร์ซัลเลอร์ รายชื่อตัวเล่นนี่ไม่ขึ้นมาเราก็จะบรรยาย ใส่ทีหนักให้ได้ฟังกันนะครับฝั่งแมนซิตี้เนี่ยประตูจะเป็นเอเดสันครับกองหลังมีคลายวอลเกอร์โอตาเมนดี้ไอริกลาป็อกนะครับ แล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับกลางมีเควินเดบรอยเฟเนโยดาบิซิลบาแล้วก็ สามประสานแดนหน้าเป็นราฮิมสลิงเซโกกุนาเกโรแล้วก็แบร์นาโดซิลวานะครับ เอาครับ 1-0 เจ้าบ้านนำไปก่อนครับ ใน FIFA 19 ชาลเก้04เราทำครบในเลกแรกแล้วนะครับทั้ง16ทีมครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูไม่ทันก็ฝากดูย้อนหลังกันด้วยครับแล้วก็แมตช์ศึกวันนั้นเดือดทำให้แล้วนะครับลิเวอร์พูลกับแมนยูราฮิมสลิงแมนซิตี้เสียประตูก่อนถือว่าถ้าตีเสมอได้ก็จะกลับมาสร้างความกดดันกับชาลเก้ได้ไหมมาต่อครับครองบอลเหนือกว่า แบร์นาโดซิลวาเฟร์นันโยเลือกมาดาบิดซิลวาเข้าขวาแล้วก็จิงโค้งมาโอ้โห แม่โดนไม่เต็มเท้าเลยครับ พยายามจะ หาช่องซัดไกลนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าขวานะครับ ดาบิดซิลวา ก็ยิงยากหน่อยนะครับอยู่กันเต็มกรอบเต็มพื้นที่ของโซนตนเองครับทั้งทางด้านซาลิซาเน่และก็มาติยานาสตาซิสครับแนวรับของชาลเก้04พักได้ที่มาโกเตเซียโอ้โหมีผู้เล่น ลงไปกองกับพื้นแต่ว่าลุกมาเล่นต่อได้เป็นซินเชนโก้นะครับ มาร์คโอดี้จะจ่ายบอลแม่นยำถึง 100% ยังไม่พลาดครับส่วน ดาบิสบาเป็น 91% เควินเดบรอยแมนซิตี้ยังกดดันต่อเนื่องมาตรงกลางที่ดาบิสบาแล้วเดบรอย เลือกราฮิมสลิงครับแม่สไลด์ดักไว้ได้ครับดาเนียลคาริกูลีเป็นทุ่มของแมนซิตี้ เราได้ดูเกมบุกสุดโหดมาต่อครับทางซ้ายราฮิมสลิงสเตอร์ลิงไม่เปิดนะครับหาช่องพามาเองแล้วก็คลึงย้อนมาแล้วได้โขกบ้างก็โอ้โหตีเสมอได้เควินเดบรอยครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 เลยครับโอ้โห ไปครึ่งแรก2ประตูไปแล้วฝั่งละประตูนะครับ ราฮิมสลิงรอครอสมาแล้วเดบรอยครับอยู่โล่งๆไปรับกันลึกแล้วเจอเปิดย้อนมานี่เป็นปัญหาเลยครับฝั่งของชาลเก้04ตีเสมอได้ถลำกันไปลึกมากครับแล้วบอลมันย้อนหลังมาครับไม่ทันเลยครับแนวรับอย่างบาสเซียนออกซิปกาครับ ประกบเควินเดบรอยพลาดครับแล้วก็มงย้อยๆครับข้ามตัวของราฟเฟมันเข้าไปแมนซิตี้ตีเสมอได้โอ้1-1สุดมันครับคู่นี้ครึ่งแรกมีละ2ประตูฝั่งละ1ประตูนะครับ เรามาดูจังหวะแก้เกมของโดมินิโกเทเดสโกครับกุนซือของชาลเก้04มาดูกันต่อครับขึ้นมาอาร์รีช่องว่างเอาแล้วตะวันกลับเข้ามาแมคคานิกโอ้โหมัน ไม่ข้ามกุยโดไปนะครับกุนเกโรจังหวะได้ย้อนกลับทำเร็วเร่งเครื่อง เอาชัวร์ครับเลือกคลายวอลเกอร์ แต่ด้านฝั่งซ้ายผู้เล่นของชาลเก้04เป็นเยฟเฟนโคโนเปียนกานะครับโอ้ใจเสียโคโนเปียนกาแล้วจังหวะขึ้นเกมมาขึ้นไปทั้งแถบเลยครับมาต่อเซบาสเตียนบรูดี้ครับขวางมาทางขวาโมงตั้งแล้วแม็กเคนนี่ให้กับคุโดชิงมาแล้วก็จิงติดโอ้ลาปอกบล็อกได้แล้วมาคุดมาต่อครอสพุ่งมาอีกแล้วครับโอ้โหตำนี้มงย้อนมาแถว2ยิงสวนทันทีมีชันลับ โอตุนี่เคลียร์ด้วยซ้ายโอ้โห ตัวเวลาครึ่งแรก2นาทีครบแล้วครับแบร์นาโดซิลวาโอ้โหจบครึ่งแรกครับที่ บ้านของชาลเก้04เสมอกันอยู่1-1ครับสุดมันครับคู่นี้ โอ้โหท่านไม่ได้ทำให้เสียดายแย่เลยครับ สู้กันสนุกมากครับทั้งชาลเก้04แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ขอบคุณแฟนๆที่แนะนำแมตช์นี้มาด้วยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรับชมก่อนจริงครับ อย่าลืมชมของจริงกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับคืนนี้ครับวันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์เวลา 3:00 นครับ ก็เตะพร้อมกันอีกคู่หนึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริดกับทางด้านยูเวนตุสที่เราทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาดู ไฮไลท์สำคัญช่วงครึ่งแรกครับประตูขึ้นนำของชาลเก้04ครับ จากกุยโดเบิร์กซัลเลอร์ครับโขก แม่ชิงโหม่งได้ก่อน นิโคลัสโซตาเมนดี้เลยครับเอเดอร์สันก็เจอม่วงพุ่งแรงแบบนี้ก็เซฟไม่ได้เลยครับปรับยากนะครับลูกโขกแบบนี้ บอลเปลี่ยนทิศทางเร็วครับกุยโดเบิร์กซัลเลอร์ แล้วก็โอกาสของแมนซิตี้จากกัปตันทีครับดาบิดซิลบายิงด้วยขวาแต่ว่า บอลบิดออกนอกกรอบไปนะครับพยายามจะหักข้อแล้วแต่ต้องชมครับเจ้าวันนี้ความนิ่งของราฮิมสเตอร์ลิง คือรอให้ผู้เล่นของ ชาลเก้04เข้าไป ตั้งส่วนกันลึกหน้า เส้นประตูของตัวเองแล้วก็เปิดย้อนกลับมานะครับเป็นเควินเดอบรอยครับได้หม่งย้อยครับข้ามตัวของราฟเฟมันเข้าไปเป็นจบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่1-1ครับเป็นเกมที่สนุกสุดมันมากครับ เอาครับครึ่งหลังกลับมาเริ่มกันใหม่ครับซิตี้เริ่มก่อนบ้านครับ ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเข้ามาครับเดี๋ยวถ้าเช็คได้อย่างไรเราจะแจ้งให้แฟนๆทั้งสองทีมรับทราบ ซิตี้ลุยต่อราฮิมสเตอร์ลิงครับบอลไปเร็วครับจังหวะคู่นี้สู้กันสนุกแล้วเควินเดอบรอยน์โอ้ซ้ายโอ้ซ้ายไปติดครับสลิปซาเน่โอ้บล็อกได้ทันครับเกือบโดนปั่นด้วยซ้ายของเดอบรอยซิตี้ลุยต่อมาที่แบร์นาโดซิลวา แบร์นาโดซิลวาครับพามาทางขวาเองแล้วก็มีเติมครับไคลวอลเกอร์แบร์นาโดซิลวาล็อกติดครับ ลาตาซิส ยังไม่ยอมพลาด ไลวอลเกอร์บีบแย่งเร็วนะครับแมนซิตี้ครอบครองบอลใหม่อีกครั้งนะครับเควินเดอบรอยเลือกดาบิดซิลบาซ้ายราฮิมสเตอร์ลิงครับแปกลับเข้ามาซินเชนโกเลือกราฮิมสเตอร์ลิงราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหต้องเลี้ยงวนออกมาม้วนใหม่นะครับเลือกเฟเดริโย ดาบิดซิลบากลายเป็นแมนซิตี้ครองบอลใส่เจ้าบ้านครับกดดันต่อเนื่องต้องการประตูขึ้นนำครับเฟร์นันดินโญเลือกดาบิดซิลบาแล้วก็ยิงโอ้โหชนเสาไม่มีใครมาซ้ำโอ้สลิปซาเน่อยู่ตรงนั้นพอดีครับโอ้โหเกือบจะเสียประตูที่2เจ้าบ้านแล้วจังหวะได้ย้อนกลับครับ โอ้ยเฟนโคโดเบนกาหยอดเข้ามาเราก็โอ้โหมีไปชาร์จประตูด้วยครับแม่ โอ้ เวสันแมคเคนนี่ครับไปชนเอเดสันเมื่อสักครู่โอ้สู้กันสนุกครับชาลเก้ก็ ไม่ได้เกรงกลัวต่อ แมนซิตี้เลยครับคนที่สู้กันมาโอ้เราลอดขามาได้ครับ สุดยอดครับเบอร์นาโดซิลวามีพื้นที่มีเวลา ไม่เปิดแล้วเดิบรอยดึงนะครับมีเพื่อนซ้อนอยู่ข้างหลังขายบอเกอร์แตะเข้ามาข้างใน จะม้วนหน้ากรอบเขตโทษนะครับเฟร์นันดิโยเรียบร้อยแตะเข้ามาแล้วเปิดเข้ามาโค้งอีกครั้งหนึ่งได้โค้งบ้างโอ้โห เป็นเดวิดซิลบาหรือเปล่าครับ โอ้เดวิดซิลบา มีเปลี่ยนครับชาเก้04ครับเฟซันแมคเคนนี่ออกไปพักครับก็ส่ง อามีนฮาริสลงมาแทนครับแล้วก็อิลคายกดูกันครับมาแทน ดาบิดซิลบาของฝั่งแมนซิตี้ เปิดด้วยเควินเดบรอยครับเปิดบอลฮุกลงมาแล้วก็ได้โค้งโอ้โหมงสกัดจากเส้นประตูได้ยังไม่ขึ้นนำซิตี้ลุยต่อ แบร์นาโดซิลวา เราเขาซ้ายหาช่องมาที่ราฮิมสลิงโยกมาอยู่ทางขวาสเตอร์ลิงแตะลอดมาได้แล้วก็ติดทาริฟซาเน่โอเคเอามาก่อนไม่ถ้าเรรอยซาเน่ลงมานี่แอดมินอาจจะพากลงก็ได้โอ้แล้วจังหวะสวนกลับแบบนี้ซิตี้บุกเพลินไม่ดีครับโอกาสนี้แล้วฮาริชมาสำรองโอ้โหเลือกตัดสินใจออกด้านข้างแล้วก็เปิดเข้ามาไม่มีใครก็เอ้าสกัดไม่ดีโอ้เข้าทางเวเดสัน โอ้โหคู่นี้ครับมีจังหวะให้ได้ใจหายใจคว่ำกันทั้งสองทีมนะครับแม่ทีมที่บุกเพลินพอโดนสวนมาก็มีเสียวอ้าวแล้วไปพลาดอย่างนี้ราฮิมสลิงเกี่ยวด้วยขวาแล้วก็ชนนะจับบอลไม่ดีจังหวะนี้ราฮิมสลิงเลือกแควินเดอบรอยแต่แล้วก็จริงโอ้โห super save เลยครับโอ้โหราฟเฟมันยังนำไม่ได้แมนซิตี้โอ้ ให้ดูการเควินเดอบรอยเลือกให้กุนาเกโรแล้วก็กลับตัวยิงนะครับโอ้ ราฟเฟมันครับเซฟไว้ได้ โอ้ยังเสมอกันอยู่ 1-1 สุดมันครับคู่นี้เดือดมากครับ โอ้เควินเดอบรอยเปิดไปใหม่ครับบอลฮุกลงมาแล้วก็มงสกัดมาได้ครับ มาคุดหักได้ที่เบิร์กสตันเลอร์ครับเบิร์กสตันเลอร์ติดคายวอลเกอร์แมนซิตี้บีบต่อ มาต่อครับที่คายวอลเกอร์เข้าสู่ช่วง19นาทีสุดท้ายซิตี้ก็ได้ต่อเนื่องกุนโดกัน เลี้ยงไปชนเขาดื้อๆครับแล้วเบนเทเลบสาสวนกลับมา อาริชออกมาซ้ายโคโดเบนกาดึงวนเข้ามาข้างในครับมีจังหวะเติมมาสูงขึ้นมาเยอะเลยครับซิตี้ลงมาตั้งโซนทันเลยครับบอลไปพักบอลนานครับแล้วลาฮิมสลิงให้เรียบร้อย8-1จังหวะลาฮิมสลิงเพื่อนให้เร็วไปหน่อยครับเฟรนันดิโย เคลื่อนไหวลำบากเลยครับ ออก19เอาเสียทายกับแบร์นาโดซิลวาโอ้โหยังไม่ยอมให้บอลออกเกี่ยวกลับมาได้เลยครับ ย้อนมา กูด้วยกัน เปิดข้ามมาโอ้โหแล้วออก19นาตาซิสเจอ <laughs> ไปพันอยู่ดึงไว้แม่ เยเฟนโคลูปินกาครับฮาริชอามินฮาริชไปทางขวาโอ้โหพื้นที่เปิดปั๊บขวาโล่งมาแล้วคาริคุนี่หยอดเข้ามาเสาสองไควอลเกอร์มงเช็ดบางๆเปลี่ยนทางไปก่อนโอ้โห เอาสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายครับแต่ก็มีเปลี่ยนบ้างฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ราฮิมเซอร์ดิงครับเปลี่ยนกับเรรอยซานเน่ได้จะตามกำลังที่ใช้ไปครับ <laughs> เซอร์ดิงวิ่งไปทั่วสนามนะครับวันนี้ เรรอยซานเน่ลงมาแทนในสนามนั้นจะมี2ซาเน่นะครับซาลิฟซาเน่กับเรรอยซาเน่คนละฝั่งนะครับ เยเฟนโคโรปินกาติดคลายวอลเกอร์จังหวะย้อนเลยครับมาเลยครับแบร์นาโดซิวา ให้มาโอตามนี้วางยาวครับเรรอยซาเน่แรงยังดีอยู่เกี่ยวได้แต่บอลลงสวยมากซาเน่ล็อกมาดึงจังหวะกลางมีเพิ่มมาต้องย้อนใหม่ครับเฟรนโยเรรอยซาเน่กูดูกันครับ แมนซิตี้ต้องชัวร์ครับจังหวะนี้ขึ้นทำมาเควินเรียบร้อย เลือกกูนาเกโรแตะโอ้โห กูนาเกโรไม่รู้ใจกันกับเรรอยซาเน่นะครับเพื่อนยังไม่ทันเติมให้มาที่ช่องว่างเลยครับ เบิร์กซาเลอร์จังหวะสวนกลับดูขึ้นมาหมดเหมือนกันครับชาวเคก็ไม่กลัวแล้วก็ติดดานิโลครับสำรองลงมา น่าจะแทนซินเชนโก้นะครับกูโดกัน ให้มาดานิโล ไปโลให้กุนโดกันแล้ว <laughs> ช่องว่างตรงนี้กุนาเกโรล็อกมาแล้วอาเกโรเปิดเข้ามา <laughs> มงไม่โดนครับแบร์นาโดซิวางัดมาใหม่แล้วบังได้แล้วก็จริงโอ้โห super save เราไปมัน เรียบร้อย ไม่ได้ครับแล้วก็ทดเวลา2นาทีครับโอ้โหต้องชมความเหนียวหนึบของราเฟมันเลยครับแฟนชาเกลซีเอาแล้วจังหวะสวนกลับมานาทีสุดท้ายครับ โอ้ฮาริสเปิดพุ่งมาจังหวะนี้ตกโอ้โหตาเมนดี้สกัดไม่ได้ โอ้โห แล้วมีเปลี่ยนตัวประวิงเวลาเลยครับ มาคุสครับ เปลี่ยนกับทางด้านเบนจามินโกเลอร์ครับทดเจ็บมาครบแล้วครับชาลเก้04โอ้โหสกอร์ 1-1 ไม่อยากจะเชื่อว่าเกมจะมันขนาดนี้นะครับเปิดมา แล้วก็ได้โขกโอ้โหข้ามคานโอ้โหมาติยานาซาซิสครับ จบเกมครับที่บ้านของชาลเก้04ครับ โอ้เสมอกันไป1-1เป็นเกมสุดมันมากๆครับคนภาครู้ได้เลยว่าโอ้ใจหายใจคว่ำแทนแฟนๆทั้งชาลเก้04แล้วก็แมนซิตี้ครับ AI สู้กันสนุกมากแต่ว่ามีเพียง2ประตูที่เกิดขึ้นฝั่งละประตูครับ ก็เป็นเควินเดบรอยครับมุงตีเสมอให้กับแมนซิตี้ได้ส่วนฝั่งของชาลเก้04ก็ได้ประตูขึ้นนำจาก กุยโดเบิร์กซัลเลอร์ครับเพื่อนๆคิดว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรของจริงครับฝากคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อผิดพลาดอย่างไรแอดมินขออภัยครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำคู่ชาลเก้กับแมนซิตี้มาครับมันมากใน FIFA 19 ของจริงขอให้สนุกแบบนี้กันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับ